สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับยางมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ ยางนอกมอเตอร์ไซค์ที่ดีนั้น นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ยังต้องมีความสามารถในการยึดเกาะถนน ช่วยป้องกันการลื่นตอนถนนเปียก และสร้างสมดุลในการขับขี่ครับ ครับ และในปัจจุบัน ยางมอเตอร์ไซค์มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์หลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด ยางมอเตอร์ไซค์ทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจยางยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันยางมอเตอร์ไซค์มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์หลากหลายราคา หลากหลายลักษณะการใช้งาน ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับยางมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบ ยางเฉาหยาง เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของจีนที่คนไทยรู้จักกันดี ราคาไม่แพงคุณภาพสูง โดยมีฐานการผลิตอยู่ที่จีน ยุโรปและในไทย สัญลักษณ์เป็นรูปพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นจากแม่น้ำอย่างช้าๆ ให้ความรู้สึกน่าหลงไหลทำให้เรามีพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับสำหรับในประเทศไทย โรงงานได้ก่อตั้งมากว่า ห้า ปีแล้ว ผลิตยางออกมาหลายรูปแบบ ครอบคลุมทุกรูปแบบการใช้งาน ทั้งรถมอเตอร์ไซค์และจักรยาน ในส่วนของยางมีความแข็งแรงทนทานมาก เหมาะกับทุกสภาพถนน ใครที่ชอบยางมาตรฐานในระดับสากล แต่ราคาไม่แพง ก็จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ รุ่นยอดนิยม ยางเรเดียน ขอบ สิบสอง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบขีดสิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาท อันดับ เก้า ยางดูโร ครับเป็นอีกหนึ่งยางแบรนด์ไทย ผลิตในประเทศไทยที่ได้รับความนิยม และมียอดสั่งซื้อออนไลน์ที่สูงมาก โรงงานผลิตได้มาตรฐานสากล ผลิตยางออกมาหลากหลายรุ่น ครบทุกความต้องการ โดดเด่นในเรื่องยางมอเตอร์ไซค์และยางจักรยาน ผลิตทั้งยางนอกและยางใน ในส่วนของยางมีความแข็งแรงทนทาน ยึดเกาะถนนได้ดี มีสมรรถนะที่สูง ทนต่อทุกสภาพถนน ควบคุมทิศทางได้ง่าย และที่สำคัญราคาไม่แพงอีกด้วยครับ รุ่นยอดนิยม ยางเรเดียน หนึ่งสี่ศูนย์ทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด ที แอล ราคาอยู่ที่ หนึ่ง พันเจ็ดสิบ บาท อันดับ แปด ยางกู๊ดไร ครับเป็นอีกหนึ่งยางนอกสัญชาติไทย ผลิตขึ้นมาในประเทศไทยหาซื้อง่ายคุณภาพคุ้มราคา โรงงานผลิตได้มาตรฐานในระดับสากล ในส่วนของยางแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศและเกาะถนนดีเยี่ยม โดยรุ่นที่แนะนำนี้เป็นยางแบบที่ไม่ต้องใช้ยางใน ในส่วนด้านในมีโครงสร้างของผ้าใบ ในส่วนของด้านนอกมีเนื้อยางที่แข็งแรงกว่ายางมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ยางในก็สามารถขับขี่ได้ มีให้เลือกหลากหลายขนาด ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง และที่สำคัญราคาจับต้องได้อีกด้วยครับ รุ่นยอดนิยม ขนาด หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ที แอล ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า บาท อันดับ เจ็ด ยาง พี เค ที ตาม้าเพชร ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์คนไทยที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย กระบวนการผลิตได้มาตรฐานในระดับสากล ใช้วัตถุดิบในประเทศไทยที่มีคุณภาพสูง และมั่นใจได้เลยในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัย เพราะยางทุกชิ้นที่ถูกวางขายต้องผ่านการตรวจสอบมาตรฐานของมอกโดยรุ่นที่แนะนำเป็นแบบยางนอกที่ไม่ต้องใช้ยางใน ที่เรียกกันว่ายางจุ๊บเลด เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กทั่วไป ที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ดอกยางลึกโฉบเฉี่ยวช่วยไล่น้ำขณะขับขี่บนถนนที่เปียกได้ดี ส่งผลให้การทรงตัวของผู้ขับขี่สบายยิ่งขึ้น ทนทานต่อแสงแดดและความร้อนไม่สึกหรอง่ายครับ รุ่นยอดนิยม หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท อันดับ หก ยาง Bridgestone เป็นยางชั้นเลิศในระดับสากล อันดับต้นๆของโลก ผลิตยางหลายรูปแบบ แทบจะทุกชนิดเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ รถแข่ง ฟอร์มูล่าวัน จนถึงยางเครื่องบินพาณิชย์เลยครับ ดังนั้นมั่นใจในเรื่องมาตรฐานและประสบการณ์ได้เลย โดยยางรุ่นที่แนะนำเป็นยางที่มีสมรรถนะสูง ด้านการควบคุม ตัวล้อใช้วัสดุที่มีพื้นผิวยึดเกาะได้ดี ดอกยางแบบสปอร์ตช่วยให้การทรงตัวได้ดีเยี่ยม มีความทนทานและอายุการใช้งานยาวนาน นอกจากนี้ยังผลิตจากเนื้อยางสูตรเฉพาะของทางแบรนด์ เพิ่มการยึดเกาะและเสริมประสิทธิภาพในการเบรกให้คุณปลอดภัยในการเดินทางครับ รุ่นยอดนิยม หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง ที แอล สี่สิบเจ็ด แอล ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท อันดับ ห้า ยางมิชลิน ครับ เป็นแบรนด์ที่ใครๆก็รู้จัก มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับทั่วโลกในอันดับต้นๆเชี่ยวชาญการผลิตยางแทบทุกชนิด ตั้งแต่รถขนาดเล็กไปถึงรถขนาดใหญ่ มีความเชี่ยวชาญและเป็นที่ไว้วางใจมาอย่างยาวนาน ดังนั้นมั่นใจในเรื่องคุณภาพได้เลยครับ สำหรับยางที่แนะนำมีคุณสมบัติต้านทานการแทงทะลุด้วยนวัตกรรมจากทางแบรนด์ ดอกยางออกแบบให้สลับเหลื่อมกัน ทำให้แม้พื้นที่ถนนลื่นก็ยังสามารถยึดเกาะได้ดี มีความยืดหยุ่นและคงทนแข็งแรง คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับ รุ่นยอดนิยม City Extra เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ ที แอล ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท อันดับ สี่ ยางเพลลี่ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ยางชั้นนำของโลก สัญชาติอิตาลี เป็นยางที่อยู่ในกลุ่มพรีเมียมราคาแพง แต่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ และมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ตที่มีกำลังขับเคลื่อนสูง รองรับความเร็วที่เครื่องยนต์สามารถทำได้เป็นอย่างดีไม่จำเป็นต้องใช้ยางเสริม ด้วยรูปทรงที่ถูกออกแบบมาอย่างสมดุล จะช่วยทำให้การขับเคลื่อนเข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวล แม้จะเป็นพื้นที่ที่เปียกก็ตามครับ เพราะมีพื้นที่ขอบยางกว้างทำให้บังคับรถได้ง่าย ใครที่มองหายางมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ต รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ รุ่นยอดนิยม Diablo Rosso Sport เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ ที แอล เอฟ อาร์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อันดับ สาม ยาง DEESTONE เป็นยางสัญชาติไทยรายใหญ่ที่สุดในประเทศ ผลิตยางใช้ในประเทศและส่งออกต่างประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ คุณภาพระดับสากลได้มาตรฐาน ราคาถูกและสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป โดยเน้นทำการตลาดเฉพาะยางรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กเป็นหลัก ซึ่งครอบคลุมทั้งยางรถแม่บ้าน ยางรถสกูตเตอร์ และยางรถวิบาก ดอกยางชัดไม่ลื่นแม้พื้นที่เปียก ยึดเกาะถนนได้ดี ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมมากๆเลยครับ รุ่นยอดนิยม หกสิบทับร้อย ขอบ สิบเจ็ด ราคา สองร้อยสิบ บาท อันดับ สอง ยาง IRC ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ยางรถมอเตอร์ไซค์ที่เก่าแก่ของประเทศไทย หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี มาพร้อมกับคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่สั่งสมมานาน พร้อมด้วยยางมอเตอร์ไซค์หลากหลายประเภท ครอบคลุมทุกการใช้งาน ลวดลายของยางและดีไซน์ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยว เนื้อยางมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน และรักษาสมดุลในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ควบคุมรถได้ง่ายทั้งทางตรงและทางโค้ง ช่วยในการทรงตัวทุกสถานการณ์ ไร้กังวลแม้เจอถนนเปียก นับเป็นอีกแบรนด์เก่าแก่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ รุ่นยอดนิยม Maxing เอ็น อาร์ ห้าแปด สองห้าศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ ยาง Camel ครับ เป็นแบรนด์ยางที่มียอดขายถล่มทลาย หลายคนนิยมใช้ เนื่องจากราคาถูกและคุณภาพดี โดยสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป การผลิตได้ระดับมาตรฐานสากล โดยเน้นเป็นยางมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กทั้งหมด และยังมียางสำหรับรถวิบากอีกด้วย เนื้อยางมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน ลวดลายของยางและดีไซน์ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยว ถูกใจวัยรุ่นเลยครับ ใครที่ชอบยางราคาถูกและได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ก็จัดแบรนด์นี้ไปเลยครับ รุ่นยอดนิยม Camel ลายไฟ ห้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด แก้มเตี้ย ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ ครับเพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์ที่เพื่อนๆขับ ใช้ยางยี่ห้ออะไรอยู่ครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและยางทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอเป็นยางที่ดีทุกยี่ห้อเลยครับ ซึ่งการจัดอันดับของผม เน้นไปที่ยอดซื้อขายในออนไลน์ครับ และความนิยมใช้ทั่วไปของผู้ขับขี่ครับ ดังนั้นอย่าดราม่ากันนะครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด ยางมอเตอร์ไซค์ทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจยางมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย